เนี่ย ลงมาหลังมันกูยังชนะมาเลยนะ แต่ว่าไม่ไหวเว้ยอันนี้ไม่ไหว
นี่
ลงมาหลังมันกูยังชนะหมดเลยนะ
อันนี้หลบไม่ทัน อันนี้หลบไม่ทัน เอ่อวันนี้ก็เนี่ยพูดถึงปืน RAM เซเว่น กัน RAM เซเว่น ปืนในตระกูล เอ อาร์ นะที่ผมค่อนข้างชอบใช้มากคล่องยิงได้ดี ยก scope ได้ไวแล้วก็ reload ได้ไว คือค่อนข้างที่จะครอบคลุมนะครับปืนนี้ RAM เซเว่น เราเรามาดูชุดแต่งกันดีกว่าครับชุดแต่ง อันแรกคือ Muzzle นะครับก็จะใช้เป็น mono นะครับอันนี้เพิ่ม range นะครับระยะระยะเวลาเรายิงได้ไกลๆเนี่ยมันก็จะทำให้ยิงได้แรงขึ้นศัตรูก็จะตายง่ายขึ้นนะครับที่สองคือ Under Barrel Under Barrel ผมแนะนำเป็น Ranger นะครับก็จะเพิ่ม range เหมือนกันนะครับแต่ว่า เสีย Aim Down Sight Speed แต่ก็ไม่เป็นไร Aim Down Sight Speed คือการยกยกปืนไว ก็คือเล็งเร็วนั่นแหละ แต่ว่าปืนนี้มันค่อนข้างที่ยกเร็วอยู่แล้วเสียไปหน่อยไม่เป็นไร ก็จะใส่เป็น Tac Laser แทนนะครับเพื่อชดเชยไอตัวที่ เสีย Aim Down Sight Speed หรือเสียการยกเร็วนั่นเองเพราะว่า Tac Laser เนี่ยมันได้ทั้งทำให้เป้านิ่ง แล้วก็ยกไว อย่างที่สามแล้วอย่างที่สี่ก็เป็น Mag ก็ใส่ไปเลยห้าสิบ ถ้าใครปลดได้ก็ใส่ไปเลยนะครับได้ยิงได้ยาวๆเป็นปืนที่ยิงได้รัวมาก ยิงได้มันมากแล้วก็ สุดท้ายคือ <coughs> Optic Optic นี้แล้วแต่คนชอบเลยนะครับแต่ก็จะแนะนำเป็น Holo กับ วี แอล เค วี แอล เค ก็จะยิงได้ได้ไกลขึ้น ซูมได้ไกลขึ้นนะครับปืน Holo ก็จะไปชาร์จบ้านชาร์จ ศัตรูได้ง่ายก็ชุดแต่งก็ประมาณนี้ลองเอาไปเล่นดูแจ่มมากบอกเลย ตัวเหมาะกับไปตะลุยก็ได้ยิงระยะกลางก็ดีระยะไกลก็ยิงได้นะ ระยะไกลก็ยังถือว่าพอได้อยู่แต่กลางๆกับไกลๆนี่สุดยอดเลย เฮ้ยไกลก็ได้อยู่นะเว้ย มามาแล้ว เนี่ย ลงมาหลังมันกูยังชนะมาเลย มัน ร้อย